คนที่มีปัญหาสายตานะครับตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับพอมีอายุมากขึ้นเนี่ยมันจะเกิดสายตามีปัญหามากกว่า1โฟกัส บางทีเนี่ยเราจะใช้แว่นตาที่เป็น single vision เนี่ยนะครับคือสายตาเดียวสมมติว่าดูไกลไม่ชัดเราก็ใช้แว่นอันหนึ่งดูใกล้ไม่ชัดเราก็ใช้แว่นอีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาเรื่องเวลาดูไกลดูใกล้ดูไกลดูใกล้สลับกันเนี่ยเราจะต้องถอดเข้าเอาเปลี่ยนอันนี้ถอดอันนี้เปลี่ยนนี้ถอดอันนี้ปละวันไปเลย ก็เลยเกิดการออกแบบของเลนส์ที่เรียกว่า multifocal หรือ progressive lens สวัสดีครับผมชื่อสว่างประจักษ์ธรรมเป็นประธานกรรมการบริษัท วิชั่น เวนเจอร์ จำกัดครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องสายตาที่ทุกคนจะต้องมีปัญหาโดยธรรมชาติของเราเนี่ยคนทางเอเชียเนี่ยเราจะมีปัญหาทางด้านสายตาสั้นตั้งแต่อายุน้อยๆขึ้นมาเรื่อยๆส่วนทางด้าน ประเทศยุโรปเนี่ยเนื่องจากสรีระไม่เหมือนกันเขาจะมีปัญหาทางด้านสายตายาว วิธีการแก้ของปัญหาสายตาเนี่ยก็มีสองชนิดเองเราจะใช้เลนส์นูนหรือเราจะใช้เลนส์เว้าทีนี้สำหรับคนที่มีปัญหาสายตาทั้งยาวทั้งสั้นเนี่ย พอมีอายุมากขึ้นเนี่ยจะมีปัญหาทางด้านสายตาหนังสือควบไปด้วยกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการ จะต้องใช้ เลนส์ที่เรียกว่า progressive lens หรือ multifocal progressive lens คือเลนส์ที่มี focal มากกว่า1ในเลนส์แผ่นเดียวกันเนี่ย อันนี้เป็นเลนส์ progressive ชนิดหนึ่งที่ผลิตโดยบริษัท TOG จะมีตัวอย่างให้ที่แสดงความแตกต่างให้เห็นนะครับอันนี้คือตา ลบหรือสายตาสั้นอยู่ข้างบนแล้วก็มีสายตาบวกหรือเลนส์นูนอยู่ข้างล่างจะเห็นว่าขอบมันจะหนาขนาดนี้แล้วก็ตรงกลางจะบางแต่ถ้าหากว่าเป็น เลนส์สำหรับคน ที่ส่วนใหญ่จะเป็นคนยุโรป ที่ข้างบน ก็เป็นเลนส์นูนข้างล่างก็เป็นเลนส์นูนเลนส์นูนเนี่ยขอบมันจะบางตรงกลางจะหนานะครับความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้เท่านั้นครับราคาก็มีตั้งแต่เป็นหลักพันนะครับขึ้นไปจนถึงหลักหลายหมื่นเลย อันนี้วิธีการ จะใช้เลนส์ให้เหมาะสมเนี่ยเราก็ต้องเลือกกรอบที่มันเหมาะกับหน้าตาของเราก่อนจะต้องมีสัดส่วนเท่าไหร่ถึงจะเหมาะที่จะใช้กับเลนส์ progressive คือการมองผ่านเลนส์เนี่ยตั้งแต่ข้างบนลงไปจนถึงข้างล่างกรอบแว่นตาที่แคบขนาดนี้บางทีมันไม่เหมาะที่จะใช้ทำเลนส์ progressive เนื่องจากว่าเรามองตั้งแต่อยู่จุดศูนย์กลางของเลนส์เนี่ยลงมาถึงตรงนี้มันเหลือ เนื้อที่อยู่นิดเดียวเอง เนื้อที่ที่เหมาะสมเนี่ยควรจะประมาณ 24 มิล ขนาดนี้นี่ใช้ได้ละ เรียกว่ามีระยะ ที่จะให้สายตาไล่ลงมาเนี่ยพอละถึง 24 มิล อันนี้จริงๆมันก็ใช้ได้แต่มันใหญ่ เนื่องจากมันใหญ่มากเนี่ย ถ้าว่ามีขนาดใหญ่ขึ้น น้ำหนักมันจะมากขึ้นเรื่อยๆ ข้อสำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องเลือกกรอบแว่นตาที่มันเหมาะกับใบหน้าของเราก่อน แล้วก็ความโค้งให้มันพอดีก่อน แล้วก็มันเลือกกรอบแว่นตาลักษณะที่ควรจะใช้กับ Progressive Lens คือเลนส์เนี่ยนะครับมันมีทั้งดูแลกับมีทั้งเราใช้ไม่ถูกวิธี ใช้ไม่ถูกวิธีเนี่ยคือการจ้องมองที่ใดที่หนึ่งเนี่ยเป็นระยะนานๆ การจ้องที่ใดที่หนึ่งเป็นระยะนานๆเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยเมื่อยแล้วก็ เกร็ง ถ้าเราทำอย่างนั้นบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้สายตาสั้นเร็วขึ้น วิธีการที่จะรักษาให้ดวงตาเราใช้งานได้ดีและปกติเนี่ยก็คือเช่นดูใกล้ๆสัก 30 นาที แล้วควรจะหยุดพักมองไกลเหลือบมองไกลๆเนี่ยครับ ให้ มีการพัก สัก 2-3 นาที แล้วก็กลับมาทำใหม่ทำอย่างนั้น สลับกันไป มันก็จะช่วย พยุงไม่ให้ เกิดสายตาสั้นเร็ว
เพราะเพียงใครต่อใคร ไม่มองดูข้างใน